เขาเล่าต่อไปว่าเมื่อประเทศแห่งหนึ่งเต็มไปด้วยความบาป จะมีเพดานในโลกฝ่ายวิญญาณที่หนาจนเหมือนศิลามั่นคง และมารจะควบคุมทั้งบริเวณนั้น วิญญาณชั่วหรือวิญญาณของมารซาตานและคนที่รับใช้ซาตานนั้น สามารถเดินบนเพดานนี้ได้ และจะครองหรือควบคุมทุกสิ่งอยู่ใต้เพดานนี้จากข้างบน ความหนาของศิลาและกำแพงนี้สามารถจะเพิ่มขึ้นได้จากการบูชาซาตาน ซึ่งซาตานนั้นมีแท่นบูชาหลายชนิด ทั้งเรื่องของการบูชาเวทมนต์คาถา ไสยศาสตร์ การทำแท้ง สงคราม รวมทั้งสิ่งสกปรกทางเพศที่มนุษย์ทำด้วยทุกวิถีทางที่ผิด เครื่องบูชาเหล่านั้นจะทำให้ผีวิญญาณชั่วมีกำลังมากขึ้น เขาเล่าต่อไปว่าเมื่อตอนที่เขาอยู่บนย่านฟ้าอากาศนั้น พบกับคำอธิษฐานของคริสเตียน3ชนิด คำอธิษฐานทุกคำของเรานั้นเป็นเหมือนควันที่ลอยขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ ประเภทแรก คำอธิษฐานที่เป็นควันบางๆลอยไปมานิดหน่อยก็หายไป คนอธิษฐานอย่างนี้ส่วนมากยังอยู่ในบาปและไม่ยอมละทิ้งบาปที่เขาเป็นทาสอยู่ คำอธิษฐานประเภทนี้จึงอ่อนแอและสลายตัวในฟ้าอากาศ คำอธิษฐานประเภทที่2เป็นควันที่พุ่งไปถึงเพดานแต่เมื่อถึงก็ไม่สามารถผ่านได้ ซึ่งส่วนมากเป็นคนที่ทุ่มเทชีวิตคริสเตียน มีชีวิตที่บริสุทธิ์จริงแต่ยังขาดความเชื่อและมีความเชื่อน้อยเกินไป ภาพสงครามฝ่ายวิญญาณจากการบอกเล่าของชายผู้นั้น เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจในฝ่ายธรรมชาติ มูลินเด้จึงได้อดอาหารอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าเป็นเวลา10 วัน และสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเขาก็คือคำบรรยายของชายผู้นั้น ถูกต้องคำอธิษฐานประเภทที่3เป็นควันที่ผสมกับไฟ ซึ่งเมื่อควันผสมกับไฟลอยไปถึงเพดาน เพดานนั้นมันจะร้อนจนศิลาเหล่านั้นสลายตัวเหมือนขี้ผึ้ง เสาไฟนั้นจะทะลุศิลาและทำให้ศิลานั้นแตกสลายไปเกิดการทะลุทะลวงในฝ่ายวิญญาณ ผู้ชายคนนี้เขายังเล่าต่อไปอีกว่าในวินาทีที่คำอธิษฐานทะลุเพดานศิลานั้นจะไม่มีการต่อสู้อีกต่อไปและไม่มีสิ่งใดจะขัดขวางหรือกั้นคำอธิษฐานของบุคคลนั้นได้ เขาจะอธิษฐานได้ตลอดเวลาจนกว่าอยากจะหยุดเอง และหลังจากยุติคำอธิษฐานลงแบบนี้ รูบนเพดานนั้นจะอยู่ตลอดเมื่อเขาลุกขึ้นอธิษฐานหรือไปที่ใด รูนั้นก็จะตามไปด้วย บริเวณที่เขาอยู่วิญญาณชั่วจะไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไป และทุกสิ่งที่เขากระทำจะเกิดขึ้นในฟ้าสวรรค์ที่เปิดอยู่ คำอธิษฐานของเรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ หากว่าเรามีใจจดจ่อและปล้ำสู้กับการอธิษฐาน และยอมพระวจนะคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะมีความเชื่อมากขึ้น และคำอธิษฐานนั้นจะตรงเป้ามากขึ้นมากขึ้น เมื่อคำอธิษฐานมีพลังเพิ่มมากขึ้น และดูเหมือนว่าอาณาจักรของความมืดกำลังจะพ่ายแพ้ สิ่งหนึ่งที่มารซาตานทำก็คือ การเบี่ยงเบนความสนใจเราออกจากคำอธิษฐาน เช่น ให้โทรศัพท์ดัง ให้เราไปซักผ้าหุงข้าว หรือทำงานบ้าน บางครั้งมารอาจจะเข้ามาแตะต้องที่ร่างกายของเรา ให้เราเกิดอาการปวดหัวปวดท้อง เป็นไข้ง่วงนอน เพื่อให้เราหลงลืมและละทิ้งซึ่งการอธิษฐานนั้น